เกล็ดแข้งหายาก ใครมีแบบนี้ถือว่าโชคดีมาก ดูดวงชะตาชีวิตไก่ โดยอ.ชัย ไผ่ตัน สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่การดูดวงชะตาชีวิตไก่ชนโดยอ.ชัย ไผ่ตันนะครับ ครับมาดูไก่ตัวนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ นะฮะสีเดียวกัน นะ สร้อยปกบ่า ระยะปกก้นตามตำราว่าไว้เลยนะครับ ปีกยาวปกถึงสร้อยหลังเลยนะฮะ ปีกยาวนะครับ แล้วก็หางนะครับ หางพัดเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ นะ จากที่สังเกตดู แล้วก็เป็นไก่หางเรา นะครับไก่หางเรานะครับก็ตามตำราประดู่หางเรานะครับ มาดูหน้าหงอนนะครับ นะครับเป็นหงอนกอดกระหม่อม เป็นไก่ IQ ไก่ฉลาดนะครับหัวคิ้วหนานะครับเป็นไก่ใจอดนะครับ ตาสีเหลืองอ่อนตาปลาหมอถือว่าโอเคนะครับไปดูส่วนอื่นกันครับ ครับมาดูเกล็ดแข้งตัวนี้นะครับ นะ ลงตัวนะเป็น1 2 3 3แถวนะ3แถวพญาครุฑ นะครับเกล็ดอินทรีนะครับ เกล็ดพญาครุฑนะครับแล้วก็มีเกล็ดเดิมพันยันเข่าเป็นไก่สกัมตระกูลสูงมากเลยนะครับ นะไก่ตัวนี้นะครับ แล้วเป็นเกล็ดกีบบัวตรงนี้เป็นกีบบัวนะฮะ กีบบัวฝังเข็มหน้าเดือยเป็นไก่แรงเดือยนะใช้เดือยเก่งนะครับรักเดิมพันด้วยนะครับไก่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันนะครับ ครับแล้วก็จะมีเหน็บตรงนี้นะฮะขุนแผนตะกดทับนะครับถือว่าโอเคนะฮะไก่ตัวนี้นะครับก็มีพิษสงอยู่นะครับ นะตรงเช่นกันนะมีเหน็บตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เหน็บนอกนะฮะขัดไปเรื่อยๆนะ ถือว่าโอเค นะครับเกล็ดเดิมพันเรียงสวยมากเลยนะฮะไก่ตัวนี้ นะครับ ครับมาดูเกล็ดเดิมพันนะที่เรียงได้งดงามมากเลยนะฮะ ไต่ขึ้นไปนะยันเข่า นะครับยันเข่าเป็นไก่สกัมตระกูลสูงนะครับ ถ้า ราคาไม่มากนะฮะติดหางไม่มากนี่ก็ตามสเต็ปนะครับจะไม่โชว์เท่าไหร่ถ้าเดิมพันเยอะนี่จะโชว์สเต็ปนะฮะ เหนือชั้นเลยนะครับไก่ตัวนี้นะครับ ครับมาดูแข้งซ้ายชัดๆนะครับนะ อันนี้เกล็ดประทัดช้างลำหักลำโค่นดีมากเลยบัวฝังเข็ม นะครับ ตรงหน้าเดือยพอดีเลยนะฮะถือว่าใช้ได้นะครับไก่ตัวนี้นะเจ็บถึงขั้วหัวใจเลยนะครับ นะเหน็บนอกนี่ฮะ นะใช้ได้นะฮะ เข้ามาดูบัวหลังกันนะครับนะ บัวหลังตัวนี้ เป็นบัวใหญ่มากเลย นะ ลงมาต่ำลงเดือยถึงหมอนเดือยนะ ฮะมีหมอนเดือยเป็นไก่โชควาสนาเงินทองด้วยนะครับไก่ตัวนี้รักเดิมพัน แล้วก็สังวานเพชรตรงนี้เป็นเกล็ดเดียวกันกับบัวหลัง นะครับลำหักลำโค่นดีนะไก่ตะก้ำตะกูลเลือดนักสู้เลยนะครับเห็นไหมฮะ สังวานเพชรนะครับแล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะมีเกล็ดเต๋านะ รักศักดิ์ศรีนะนี่จุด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 เป็นตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยเกล็ดเต๋านี่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครนะครับถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนก้อยนะฮะก้อยก็มีแตกนะ ฮะ มีแตก ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก้อยมีแตกสองฝั่งเลยเป็นไก่ที่ ลมปานดีสปริงตัวดีนะครับนะว่องไวดีนะครับไก่ตัวนี้นะครับลำหักลำโค่นใช้ได้เลย ครับเดี๋ยวผมดูลึกลงไปนั้นอีกนะครับไก่ตัวนี้ อันแรกเป็นต่อนะครับอันแรกเป็นต่ออันสองนี่จะ เสมอนะฮะ นะครับช่วงแรกนี่ speed เลยต่อเลยอันสองเนี่ยเสมอพออันสามเก็บนะอันสามอันสี่อันห้ายาวเลยเป็นต่อยาวเลยนะครับไก่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีจักรเพชรล้อมเดือยตรงนี้นะหรือเกล็ดพวงมาลัยนะครับถือว่าโอเคนะ ไก่ใช้เดือยนะครับ ครับแข้งฝั่งซ้ายก็เช่นกันนะครับนะบัวหลังแน่นมากเลยนะ สังวานเพชรนะครับไต่เรียงยาวเลย นะครับแล้วก็มีเม็ดข้าวสารพระอินทร์ นะเรียงยันเข่ารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางใช้ได้ครับไก่ตัวนี้เก่งครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมโปรดกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ